ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ ต้นมะม่วง ผิวปลิวสวัยค่ะมีลมอ่อนๆค่ะเพื่อนๆนู่นหลังบ้านยายติ๋มปกติจะแสงทอง ตอนนี้ที่เขียวงามมากก็คือหญ้านะคะหญ้าเขียวขจีงามมากได้ฝนค่ะเพื่อนๆได้ฝนฝอยๆ ฝนจะตกค่ะนู่นค่ะแต่วันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วค่ะยังไม่มีแต่วันยังไม่มีแสงอะไร ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ เพื่อนๆดูท้อง เพื่อนๆดูท้อง เพื่อนๆดูท้องออกมาแล้วค่ะวันนี้ยังไม่มีแสงทอเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่มีแสงอะไรมาเลย ฝนล่อน ตอนนี้ที่เขียวงามมากก็คือหญ้านะคะหญ้าเขียวขจีงามมากได้ฝนค่ะเพื่อนๆได้ฝนมาชมบรรยากาศจ้า สภาพอากาศก็มีละอองฝนฝอยๆนะคะ มีละอองฝนทอลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องทุ่งนาก็เขียวขจีเหมือนเดิมค่ะข้าวงามข้าวสวย ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ เพื่อนๆดูท้องทอลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องทุ่งนาก็เขียวขจีเหมือนเดิมค่ะข้าวงามข้าวสวย ทอลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องทุ่งนาก็เขียวขจีเหมือนเดิมค่ะข้าวงามข้าวสวยละอองละอองค่ะฝอยๆค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ นู่นหลังบ้านยายติ๋มปกติจะแสงทอง สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายติ๋มมารายงานสภาพอากาศยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ทอลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องทุ่งนาก็เขียวขจีเหมือนเดิมค่ะ ข้าวงามข้าวสวย ออกมาแล้วค่ะ วันนี้ยังไม่มีแสงทอเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่มีแสงอะไรมาเลย ฝนลมาชมบรรยากาศจ้า สภาพอากาศก็มีละอองฝนฝอยๆนะคะ มีละอองฝนฟ้าเพื่อนๆมาตกไหมคะ ตอนนี้ละอองฝนไปปล่อยใส่หัวยายติ๋มแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าจะตกอยู่นะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ ฟ้าเพื่อนๆมาตกไหมคะ ตอนนี้ละอองฝนไปปล่อยใส่หัวยายติ๋มแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าจะตกอยู่นะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายติ๋มมารายงานสภาพอากาศยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ ฟ้าเพื่อนๆมาตกไหมคะ ตอนนี้ละอองฝนไปปล่อยใส่หัวยายติ๋มแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าจะตกอยู่นะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายติ๋มมารายงานสภาพอากาศยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศจ้า สภาพอากาศก็มีละอองฝนฝอยๆนะคะ มีละอองฝนละอองค่ะฝอยๆค่ะเพื่อนๆ ออกมาแล้วค่ะ วันนี้ยังไม่มีแสงทอเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่มีแสงอะไรมาเลย ฝนลงมาชมบรรยากาศจ้า สภาพอากาศก็มีละอองฝนฝอยๆนะคะ มีละอองฝน ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายติ๋มมารายงานสภาพอากาศยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ต้นมะม่วง ผิวปลิวไสวค่ะ มีลมอ่อนๆค่ะเพื่อนๆฝอยๆ ฝนจะตกค่ะ นู่นค่ะ ตะวันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วค่ะ ยังไม่มีตะวันยังไม่มีแสงอะไรฝอยๆ ฝนจะตกค่ะ นู่นค่ะตะวันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วค่ะ ยังไม่มีตะวันยังไม่มีแสงอะไรออกมาแล้วค่ะ วันนี้ยังไม่มีแสงทอเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่มีแสงอะไรมาเลย ฝนละ นู่นหลังบ้านยายติ๋มปกติจะแสงทอง สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายติ๋มมารายงานสภาพอากาศยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ฝอยๆ ฝนจะตกค่ะ นู่นค่ะตะวันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วค่ะ ยังไม่มีตะวันยังไม่มีแสงอะไรฟ้าเพื่อนๆมาตกไหมคะ ตอนนี้ละอองฝนไปปล่อยใส่หัวยายติ๋มแล้วค่ะเพื่อนๆ น่าจะตกอยู่นะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ นู่นหลังบ้านยายติ๋มปกติจะแสงทอง ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งอยู่นะคะ มาชมบรรยากาศจ้า สภาพอากาศก็มีละอองฝนฝอยๆนะคะ มีละอองฝนกัน ตอนนี้ที่เขียวงามมากก็คือหญ้านะคะ หญ้าเขียวขจีงามมาก ได้ฝนค่ะเพื่อนๆ ได้ฝนฝอยๆ ฝนจะตกค่ะ นู่นค่ะ ตะวันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วค่ะ ยังไม่มีตะวันยังไม่มีแสงอะไรฝอยๆ ฝนจะตกค่ะ นู่นค่ะตะวันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วค่ะ ยังไม่มีตะวันยังไม่มีแสงอะไร ต้นมะม่วง ผิวปลิวไสวค่ะมีลมอ่อนๆค่ะเพื่อนๆออกมาแล้วค่ะวันนี้ยังไม่มีแสงทอเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่มีแสงอะไรมาเลย ฝนละอองละอองค่ะฝอยๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายติ๋มมารายงานสภาพอากาศยามเช้าเหมือนเดิมค่ะ สภาพอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ฟ้าเพื่อนๆมาตกไหมคะ ตอนนี้ละอองฝนไปปล่อยใส่หัวยายติ๋มแล้วค่ะเพื่อนๆน่าจะตกอยู่นะคะเพื่อนๆสวัสดียามเช้าค่ะ ฝอยๆ ฝนจะตกค่ะ นู่นค่ะตะวันก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็เกือบ7 โมงเช้าแล้วค่ะ ยังไม่มีตะวันยังไม่มีแสงอะไร เพื่อนๆดูท้องทอลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ